เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะฮะ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาของอิจิโกะ เอ้ยไม่ใช่ดิกอนกอน กาชากรและ อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ อิซุรุเหรอ อุรุรุ เออ กร กับอุรุรุ ในกาชากลางเดือนนะครับ กาชาซุปเปอร์ฮีโร่ครับ คาราคุไลเซอร์ ก็จะเปิดประมาณ สิบ สเต็ปเท่านั้น ก็ตัวหลังตู้ล้วนเป็นตัวที่มีประโยชน์ทั้งหมดครับ รวมถึงตัวหน้าตู้ด้วย สองตัวหน้าตู้ครับ ก่อนใช้ในการ drop ข้าง ส่วน อุรุรุใช้ในการ ลิงก์ ลิงก์ drop หยาดน้ำและน้ำหอมครับ เป็นสองลิงก์ ลิงก์ดีจัดเลย อ่า สเต็ปออกครับ ออกในสเต็ปที่ สาม หก แล้วก็ สิบ ครับ มีไว้เป็นตัวมีประโยชน์นะ ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวแรง แต่ว่าเป็นตัวมีประโยชน์ครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจัดเลยในสเต็ปที่หนึ่ง ห้าสิบ เม็ด ผีเสื้อสองตัว ไม่มีครับ โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวยังไงสเต็ปสามมันก็ต้องออกแน่นอนอยู่แล้ว สเต็ปสองจัดมา ลุง โอเคครับ ออกตั้งแต่สเต็ปสองเลย
貴様程度では見ること
แต่ถ้าสมมุติว่าผมได้อุรุรุกับกรแล้วผมน่าจะเบรกไว้นะ ถ้าสมมุติว่าได้สองตัวหน้าตู้ครบแล้วคือ ผมจะเบรกไว้เลย เพราะว่าประหยัดเพชรดีกว่านะฮะ แต่มันจะ เอ่อ ดวงดีขนาดนั้นเชียวเหรอ ผมว่ายากอยู่นะ
程度では見ることはできんかもしれんな。
เห็นไหม ซุยฟงมาสองละ ซุยฟงซับทีมสีเขียวครับ สเต็ปที่สามมาแน่
ああ、お前らについてこれんのか？
โอ้ อิคาคุ มาราราเมะอิคาคุครับ สเต็ปสิบการันตีนะ ก็คือหนึ่งตัวหน้าตู้แน่นอน ฮึบ อุ้ย ซุยฟง เจ๊แกกะจะมาห้าทับห้าเลยมั้งผมว่านะ ดูทรงแล้ว สเต็ปที่ห้าครับ โอเค ไม่มี เออ อันนี้สเต็ปห้า เมื่อกี้สเต็ปสี่ มั่วแล้วเรา จะมีไหมเนี่ย ไม่น่ามี โอเค <coughs> สเต็ปหกครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอน สามทุ่มครึ่ง
てめえの剣じゃ俺は切れねえ。
ก่อนเหรอ
全てなんだよ。
โอ้ไม่ใช่น้อยโทล่า โอ้โหสี่ทับห้าแล้วนะสำหรับซุยฟงนะฮะ หลังตู้แบบออกรั้วจัดเลยอะซุยฟงออกรั้วจัดเลยครับ แกว่าฉันเป็นตัวซับใช่ไหมจัดไปห้าทับห้าเนี่ยว่า หนึ่งตัวแน่นอนสำหรับสเต็ปนี้
張り切って準備する。
ถ้าไม่ได้ก่อนก็ขอให้ได้อุรุรุเธออยากได้อุรุรุ อุรุรุมันตัวมีประโยชน์จัดอะเราไม่เอาไม่ต้องเอาไปเล่นก็ได้จริงๆอะเราเอาเอาเราไปลิงก์ ลิงก์คือดีจัดอะดีมากครับ ลิงก์มีประโยชน์จัดๆสำหรับสายฟาร์มเลยสเต็ปที่เก้า อ่าอย่างน้อยหนึ่งตัวครับ ต้องไปลุ้นเอาว่าจะเป็นใคร
てめえの剣じゃ俺は切れねえ。
นอยโทร่าอีกแล้วนี่หลังตู้ฉ่ำมากสเต็ปที่สิบ หนึ่งตัวหน้าตู้แน่นอน อ๋ออุ้ยมันไม่ได้หนึ่งตัวแต่ว่ามันแจกตั๋วให้เราไป ไปเอาไอ้ตัวหน้าตู้เลยเดี๋ยวผมขอทำคำนวณแป๊บนึงนะสเต็ปสิบเอ็ดเหรอ โอ้ rate rate ไม่ได้วนเวียนเวียนวนครับแต่ rate เริ่มใหม่เลยสิบเอ็ด อืม สิบสามออกใช่ไหมสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยหกร้อย ต้องมีหกร้อยผมมีแค่ห้าร้อยงั้นผมไม่เปิดต่อละ ก็คือเดี๋ยวเอาตั๋วเนี่ยไปแลกเอาแล้วกัน ก็ไปแลกเป็นอูรุรุนะฮะ สำหรับคนชอบประโยชน์อย่างผมก่อนไม่เอาแล้วกัน โอเค เอาไว้สำหรับลิงก์ drop หยาดน้ำและ น้ำหอมนะครับ เพราะว่ามันได้สองลิงก์เห็นไหม ปิ๊งปิ๊งเดี๋ยวต้องเอาไปทำเต็มถ้าทำเวลเต็มมันก็จะได้เยอะครับ โอ้ เรียบร้อยจบไปสำหรับ ไม่ได้ว่าทุกคนเพชรมันเหลือ เพชรมันเหลือเดี๋ยวขอต่อเลยเผื่อเราฟุกอาจจะได้กรก็ได้ แต่เมื่อกี้เราก็ดันไปเปิดอุรุรุซะเรียบร้อยแล้วด้วย
水無月の花
ถ้าเกิดว่าเราได้อุรุรุซ้ำมาอีกทีนึงก็พอดีเลย <laughs> ไม่ลุ้นแล้ว โอ้โห ไม่ได้ครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูตัวที่ได้กันดีกว่า ที่เพิ่งได้รับเฉพาะห้าดาว ปือพินาโมริโมโมะสองครับ ป้าอนุฮนะหนึ่งครับ อุรุรุได้มาจากตั๋วนะ อ่า นอยโทร่ามาสองครับ แล้วก็อิคาคุมาหนึ่ง แล้วก็ซุยฟงมาสี่ครับ เกือบจะเป็นห้าทับห้าแล้วอีกตัวเดียว แต่ไม่เป็นไรแหละ เปิดไปเปิดมาเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกอะ ไอ้ซุยฟงเนี่ย เพราะว่ามันสี่ทับห้าเข้าไปแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ